ตื่นมาที่ภูเรือค่ะต้องทำก๋วยเตี๋ยวเอง
ว้าย
เย้ย <laughs> จะรอดไหมเนี่ย จาก skill การทำรายการเวลาไปทำรายการอาหารนะ เขาก็จะต้องต้มเส้นลวกเส้นประมาณสัก5 วิ 7 วิ อุ้ยเราลืมใส่ผักก่อนป่ะเนี่ย ใช่ป่ะมันต้องผักก่อนป่ะ
ใช่ ใช่
ไม่เป็นไรค่ะ
ลวกทีหลัง
มันก็ลวก น้ำเส้นน้อยไปปะเนี่ยเส้นกระจึ๋งนึงดิฉันจะอิ่มไหม น้ำอันไหนล่ะเนี่ย
รอบสองได้ นี่
สองอันนี้นะ
ได้หมด
นี่ น้ำไม่ต้องเยอะ คลุกคลิกเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็ปรุงค่ะ ใส่พริกนิดนึง น้ำส้มอุ้ยชอบพริกอันนู้นมากกว่า
เผ็ดอ๋อลืมบอกไปพริกเผ็ด
อันนี้นิดนึง
อ่า
กลัวเผ็ดแค่นี้พอ ปึ้ง
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวเด็กน้อยมากแม่
กระเทียมค่ะ
เอาผักอ่ะ
ผักโรยไม่รับประทานค่ะดิฉันเหม็นผักโรย
โอเคค่ะเสร็จ
เสร็จค่ะก๋วยเตี๋ยวเด็ก
โอ้
เสร็จแล้ว
โอเค